รายการมิติโลกมองปฏิวัติพม่าในมุมมองทหารวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคนะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงของกองทัพบกแล้วก็ เคยอยู่ที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรแล้วก็มีบทบาทสำคัญในแง่ของทั้ง researcher แล้วก็ฝ่ายปฏิบัติการนะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดเข้าใจ วิธีคิดเข้าใจมิติของพม่าดีทีเดียวถึงวันนี้เองเนี่ยท่านก็ยังมีบทบาททั้งในเรื่องของชนแดนชายแดนต่างๆนะคะเราก็จะมาคุยกับท่านพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคกันค่ะไม่ทราบว่าอยู่ในสายหรือยังคะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับท่านดร.รัตนาภรณ์และท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะก็ทหารยึดอำนาจอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะในพม่าท่านอาจารย์มองยังไงคะวันนี้ทหารเขาคิดอะไรแล้วประชาชนพม่าเขาคิดอะไรคะ
ที่จริงผมมองว่าทำไมเขายึดช้าจัง เพราะว่าตั้งแต่พรรค
<laughs>
NLD เขามีอำนาจขึ้นมาแล้วมันคนละขั้วกับทางกองทัพเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องเข้าใจซะก่อนประวัติศาสตร์ของพม่าเนี่ยกับไทยเนี่ยอย่าเอามาปนกันเลยอย่าไปมองพม่าด้วยสายตาคนไทยเราจะไม่เข้าใจ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเกิดขึ้นจากรัฐทหารนะตั้งแต่หลังจากที่
ค่ะ
ท่านนายพลอองซานเนี่ยได้เป็นวีรชนกู้ชาติขึ้นมาแล้วอังกฤษมันออกไปแล้วเนี่ยก็ตั้ง รัฐบาลขึ้นมาเป็นสหภาพพม่าสหภาพก็หมายถึงว่าการที่มีรัฐ ต่างๆเนี่ยมารวมกันอยู่แล้วก็ตามสนธิสัญญาปางหลวงเนี่ยก็ทำบอกว่าหลังจากที่ได้เอกราชแล้ว10
ค่ะ
ปีชนกลุ่มน้อยก็จะมีอำนาจในการที่ดูแลตนเอง แต่ต่อมาพอหลังจากที่นายพลอองซานเนี่ยถูกลอบสังหาร โดยทหารอีกกลุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้สนธิสัญญาปางหลวงก็ถูกทำลายทิ้งหมด
ค่ะ
แต่นี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้ชนกลุ่มน้อยเขาบอกว่าไหนว่าฉันจะได้มีเอกราชไงมีอิสระไงทำไมเบี้ยวเลยเนี่ยก็เลยเป็นที่มาการก่อตั้งกองทหารต่างๆของกองทัพต่างๆของแต่ละกลุ่มขึ้นมา
ค่ะ อืม
แล้วพม่าเนี่ยรัฐบาลทหารเขาก็รวบอำนาจเมื่อก่อนชื่อสล็อกเนี่ยนะฮะ เขาก็มีอำนาจในการปกครองแบบเด็ดขาดมาเป็นเวลายาวนานทีเดียว
ค่ะ
ซูจีเนี่ยก็เป็นลูกของคุณอองซาน แล้วก็กลัวว่าจะมีภัยขึ้นมาเพราะว่าพ่อถูกฆ่าตายโดยผู้มีอำนาจก็เลยหนีไปอยู่กับมารดาที่อินเดียซึ่งเป็น เอกอัครทูตของพม่าที่อินเดียนั่น โดยที่ท่านอูถันเลขาธิการ UN ซึ่งเป็นเพื่อนกันน่ะก็ดึงตัวไป ซูจีก็เลยไปเรียนที่อินเดียแล้วก็ไปต่อที่อังกฤษ แล้วก็กลับมาอยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเขาก็
ค่ะ
made in British นะครับเขาก็ทำในอังกฤษนั่นแหละมีสามีก็เป็นฝรั่ง
อืม
แต่ทหารพม่านี่เกลียดฝรั่งคนพม่าเกลียดมาตั้งแต่สมัย ตั้งแต่ยุคเสียเมืองไปแล้วใช่ไหมครับตอนสมัยประมาณรัชกาลที่3 ต่อรัชกาลที่4นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
เขาเกลียดชังมากแล้วก็อังกฤษมันก็ให้เอาทหารอินเดียเอาทหารบังกลาเทศเข้าไป ไปเบียดเบียนเข้าไปทำอะไรแบ่งแยกและปกครองเนี่ย ผลก็เป็นอย่างนี้ไง แล้วรัฐบาลเขาก็ยอมไม่ได้เพราะเขาถ้าปล่อยเขาปล่อยอำนาจออกไปเนี่ยบ้านเมืองก็อาจจะแตกเป็นเสี่ยงๆเขาก็กลัวอย่างนั้น อันที่พูดนี่ไม่หมายถึงว่าเขาถูกหรือผิดนะครับ
ค่ะ
<laughs> จะเล่าให้ฟังว่าธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้ถึงแม้ต่อมาเขาจะเปลี่ยนชื่อจากสล็อกเป็น
ค่ะ
SPDC ก็ตามเนี่ย แต่วิธีคิดเขาก็แบบเดิมและซูจีก็ถูกกักอยู่ในบ้านเป็นสิบสิบปีเลย
อืม
แต่ต่อมาทานไม่ได้ก็เลยมีการเลือกตั้งขึ้นมา แล้วก็อุซูจีก็บอกว่าเนี่ยฉันจะต้องเป็นผู้มีอำนาจเหนือประธานาธิบดีเพราะซูจีเองเป็นประธานาธิบดีไม่ได้ เนื่องจากขัด
ค่ะ
ข้อบังคับมีสามีเป็นคนต่างชาติอะไรนี่นะครับแต่เขาประกาศตัวเขาเนี่ยฉันเป็นคนชักใยประธานาธิบดีก็ทำให้
ค่ะ อืม
พวกทหารเนี่ยไม่พอใจแล้วถึงแม้รัฐธรรมนูญเนี่ยทหารจะมีสิทธิ์มีเสียงต้องมีโควต้ารัฐมนตรีจากกลุ่มทหารกี่คนกี่คนเนี่ยก็ไม่ได้อย่างใจ
อืม
ก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ขึ้นแล้วก็ประกอบกับว่าซูจีก็ทางพวกทหารเขาก็มองว่าไปฝักใฝ่ทางตะวันตกมาก
ค่ะ
แล้วก็
อืม
คล้ายกับจะชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านนั่นแหละทำนองนั้นแหละครับ ก็ก่อให้เกิดความวุ่นวายกันขนาดนี้แต่ที่หลายๆสื่อพากันประโคมว่าโอ้โห
ค่ะ
UN จะส่งกำลังเข้ามาอเมริกาจะปลูกจีนจะเอาวุ่นวายเลอะเทอะน่ะเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
มั่วทั้งนั้นแหละครับผมยืนยัน100%นะฮะว่าไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับ
ค่ะทีนี้เนี่ย อาจารย์ขา เราดูว่าเนี่ยคือมุมของพม่าเอง ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะคะความยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ก็เป็นนักรบทางนั้น นะคะก็พูดง่ายๆเป็นทหารแหละนะคะออกมาทีนี้ว่า คนพม่าเนี่ยเขาบอกมา ก็มีโอกาสไปพม่าบ่อยมากแต่บอกว่าตอนที่ช่วงมีการเลือกตั้งแล้วองซานซูจีแลนด์สไลด์เนี่ยเขาบอกเขาว่าเหมือนน้ำทะลักออกจากท่อเพราะว่าถูกปิดกั้นมานานต้องใช้คำนี้นะคะทีนี้การบริหารประเทศขององซานเนี่ยในสมัยที่หนึ่งบวกสมัยที่สองเนี่ย มันก็ไม่ได้เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมมาก ก็มีแต่พวกต่างชาติเข้ามาเยอะแยะอาจารย์มองว่าคนพม่าเขาคิดยังไงตอนนี้กับการเปิดประเทศแล้วปิดอีกครั้งหนึ่ง
ผมคุยกับ ครับ คุยกับนักลงทุนหลายคนที่เป็นคนไทยเนี่ยเขาก็บอกว่า สมัยได้รัฐบาลทหารเนี่ยมันง่ายหน่อยคือยังไงก็ต้องจ่ายเงินใต้โต๊ะอยู่ไหมเรื่องสินบนเนี่ยประเทศด้อยพัฒนาก็เป็นอย่างนี้แต่สมัยรัฐบาลทหารเนี่ยเขาจ่ายเจ้าเดียวจบ
ค่ะ
แต่สมัยรัฐบาลพลเรือนเนี่ยมันต้องจ่ายยิบจ่ายย่อยไปหมดเลย
อืม
ถ้าไปอยู่ในพื้นที่ชนกลุ่มน้อยก็ต้องจ่ายให้ชนกลุ่มน้อยจ่ายให้รัฐบาลจ่ายให้ฝ่ายทหารจ่ายให้คนฝ่ายปกครองวุ่นวายเลอะเทอะไปหมด
อืม อืม
เขาบอกว่าต้องจ่ายหนักกว่าเดิมอีก ดังนั้นเขาก็ happy อ่ะที่ให้พวกทหารกลับมามันจะได้เบ็ดเสร็จที่เดียวจบทำนองนั้นในสายตาของเขา
อ๋อ
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
พม่าคุ้นเคยการโดนปิดประเทศมานานแล้ว เขาไม่เดือดร้อนหรอกครับเพราะว่ามันไม่ได้ปิด100%เนี่ยครับถึงแม้
ค่ะ
พวกกลุ่มสหภาพยุโรปกับอเมริกาจะเป็น ตัวตั้งตัวตีจะปิดล้อมเขาเนี่ย เขาก็ยิ่งมีทางออกทางจีน
อืม
ยิ่งตอนจีนตอนนี้ก็มีอำนาจมากขึ้นและจีนเนี่ยเป็นประตูหลังของแก้ไขพม่าเป็นประตูหลังของจีนโดยตรงที่จะลงมาสู่อ่าวเบงกอลใช่ไหมออกทะเลอันดามัน
อืม ค่ะ
แล้วไอ้ตรงนั้นก็มีข้าศึกของจีนวางอยู่ตรงมหาสมุทรอินเดียก็คือไอ้เจ้าอเมริกาฐานทัพมันก็อยู่ตรงเกาะเดียโกกาเซีย อยู่ทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้
อืม
ของประเทศอินเดียนั่นเองแหละ ดังนั้นจีนก็ต้องพยายามจะถนอมพม่าเอาไว้พร้อมกันนั้นก็มีการวางท่อส่งก๊าซธรรมชาติท่อส่งน้ำมันเส้นทางคมนาคมต่างๆเนี่ยมากมายเพิ่มขึ้นจากพม่าเข้าสู่ทางตอนใต้ของจีน ดังนั้นอิทธิพลของจีนเนี่ยมีแน่นอนแล้วก็เหมือนกับเขาก็มีปลอกคออยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ไออเมริกาเองอ่ะที่ใครมโนบอกว่าจะส่งทหารเข้าไปมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะอเมริกาไม่พร้อมที่จะไปบุกใครตอนนี้แค่
อืม
โรคโควิดอย่างเดียวก็แย่แล้วจะไปครองโลกได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
เออ
จีนก็เหมือนกันครับก็ไม่กล้าจะปะทะอะไรกันกับสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นรูปแบบมากนักก็ต่อปากต่อคำกันอย่างนี้ต่างฝ่ายต่าง ไม่มีใครมีอำนาจเหนืออีกฝ่ายหนึ่งอย่างแท้จริงอันนั้นไอ้สงครามใหญ่เนี่ยมันไม่เกิด หลายๆคนที่ไปหลอกชาวบ้านเดี๋ยวจะเกิดสงครามโลกแล้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกครับภายใน5 ปีนี้แน่นอนส่วนอินเดียล่ะครับอินเดียอีกนิดนึงก็คือว่า อินเดียเนี่ยที่จริงเขาท่าทีเขาก็ไม่มีอะไร against ต่อพม่ามากนั้นนะครับพม่าเนี่ยซื้อเรือดำน้ำจากอินเดียก็ยังเคยมาแล้วเลยนะครับเป็นเรือใช้แล้ว
อืม
ของอินเดียแล้วพม่ามีเรือดำน้ำหลายลำที่จะดูแลอาณาเขตทางทะเลของเขาเนี่ย อันนั้นไอ้เรื่องการแทรกแซงด้วยกำลังจากต่างชาติอย่างเปิดเผยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่การ ใส่ใต้โต๊ะมันมีแน่นอนอย่างเช่นพวกไทยใหญ่ไทยเหนือไทยใต้เนี่ยที่สู้รบกันและฆ่าฟันกันทั้งที่เป็นคนไทยด้วยกัน
อืม
ฝ่ายหนึ่งก็ได้เงินจากอเมริกาอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้เงินจากจีน
ค่ะ
อันนี้ ผมเชื่ออย่างนี้นะครับคือจะหาหลักฐานไปเสร็จมันไม่มีหรอกครับ แต่การข่าวที่ได้ฟังมาเนี่ย มันยืนยันว่าน่าจะเป็นไปได้เพราะว่าสองฝ่ายไทยใหญ่เหนือไทยใหญ่ใต้เนี่ยเขารวมกันไม่ได้ถึงจะเป็นคนไทยด้วยกัน
ค่ะ
และที่จะบอกว่าคนกลุ่มน้อยจะรวมกำลังกันทำลายกองทัพพม่าเนี่ยอันนั้นเลิกพูดไปได้เลยไม่มีทางหรอกถ้าทำได้เขาทำตั้งนานแล้วเพราะว่าเขาเองก็ยังแตกแยกกันอยู่ แล้วพม่าเองก็ไม่สามารถทำลายกองทัพของชนกลุ่มน้อยให้ราบคาบได้เหมือนกันเพราะว่าเรื่องภูมิประเทศเรื่องไอ้การมีข้อได้เปรียบของชนกลุ่มน้อยต่างๆอยู่ในพื้นที่เทือกเขาเนี่ย
อืม
มันก็อยู่ในสภาวะที่ยันกันแต่การที่พม่าต้องส่งกำลังเข้าไปกดดันพวกชนกลุ่มน้อยในช่วงเวลานี้หนักเนี่ย ก็เพราะว่าเขาต้องกดไว้ไม่เช่นนั้นพวกนั้นเนี่ยจะเข้ามาซ้ำเนื่องจากเขามีปัญหาภายในอยู่อย่างที่ทุกท่านทราบแล้ว ถ้าหากไม่ไปยันไอ้พวกทางนู้นไปบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะทะลักเข้ามา แต่เขาไม่มีวันคิดจะเผด็จศึกเพราะเขาต้อง สงวนกำลังส่วนใหญ่ไว้เพื่อดูแลความวุ่นวายในภายในของเขาอย่างที่ทุกท่านทราบเนี่ยงั้นเขาไม่สามารถทุ่มเทกำลังไปทางเหนือ ไปกดดันชนกลุ่มน้อยได้อย่างให้ราบคาบเพียงแต่ว่ากดเอาไว้อย่าให้มันโงหัวขึ้นมาเท่านั้นเองเห็นได้ไหมครับส่วนมากเขาใช้กำลังทางอากาศเพราะว่ากำลังทางอากาศเนี่ยเขาใช้ในเมืองไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
เขาก็สงวนกำลังส่วนหนึ่งไว้เพื่อดูแลความปลอดภัยด้วยเหตุนี้นะครับ
ทีนี้กองกำลัง ชนกลุ่มน้อยก็คือตัวเองเนี่ยดิฉันเคยได้ทำงานร่วมกับท่านอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดของพม่านะคะท่านนายพลฮยาเทวินซึ่งวันนี้ท่านก็เป็นสส ของพรรคทหารไปแล้วเนี่ยนะคะก็มีนองลายก็ขึ้นมาซึ่งคือดูในสายทหารรุ่นใหม่แล้วเนี่ยเป็นทหารสายพิราบต้องใช้คำนี้ไม่ใช่ประเภท อินดี้อามินแบบที่คนพยายามจะ ลาเบลอาจารย์มองตรงนี้ยังไงคะจับตาดูว่าการรัฐบาลครั้งนี้มุมมองของทหารที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ผมมองว่าพม่าเนี่ยเขาไม่เหมือนเราเพราะว่าเขาแตกแบบว่า คนแต่ละเผ่าพันธุ์เนี่ยมันต่างกันจริงๆในเมืองไทยเราไม่มี
มันเยอะมากค่ะ 200กว่าเผ่าพันธุ์
ครับ ใช่ครับแล้วก็ไม่ใช่พวกเดียวกันเลยนะแต่เมืองไทยเราเนี่ยนะทางอีสานก็เป็นพวกผู้ไทยพวกไทยลื้อไทยลัวก็ไทยทั้งนั้นเหมือนกัน ทางเหนือก็เป็นไทยล้านนาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้มีปัญหาอย่างของเขามากนะของเขาได้คนละก๊กคนละเหล่าแล้วพม่าเนี่ยเขาเติบโตมาอย่างที่ท่านอาจารย์บอกแล้วว่ามีปฐมกษัตริย์สามองค์ที่เป็นปูชนียบุคคลที่เข้าสวนสนามกันอยู่ที่เนปิดอร์เนี่ยก็คือพระเจ้าอนุรธามังช่อพระเจ้าบุเรงนอแล้วก็พระเจ้าอลองพระ
ค่ะ
ทั้งสามองค์เนี่ยยิ่งใหญ่เพราะว่าขับไล่พวกมอญออกไปได้ มอญนี่คุมพื้นที่นี้ทั้งหมดเลยนะครับและตอนนี้มอญไม่มีชาติเลยใช่ไหมครับหายหมดละมาอยู่ปักรัฐบ้างมาอยู่พระประแดงบ้างอยู่ปักเกร็ดบ้างเพราะว่าสามองค์นี้แหละครับ ล้มล้างความเข้มแข็งของมอญลงไปได้เขาก็ภูมิใจเขารบกับจีนต้องหลายครั้ง หลายท่านไม่ทราบเลยนะครับว่ากองทัพจีนเนี่ยถูกพม่าฆ่าไปไม่รู้เท่าไหร่นะตั้งแต่อดีตแล้ว ครั้งสุดท้ายก็ตรงสมัยพระเจ้ามังระใช่ไหมครับตอนที่ตีกรุงศรีได้ปี
ค่ะ
2310 แล้วก็ครองอยู่3 เดือนก็ถอนกำลังกลับไปเรียกอาแซบุนกี้กลับไปรับศึกทางเมืองจีน ปรากฏว่าจีนก็ส่งกำลังเข้ามาตีตายเป็นเบื่อ แม่ทัพจีนนี่ต้องเชือดคอตายไปหลายหลายคนเลยนะครับเพราะคุยโม้มากว่าจะไปปราบพวกคนป่าทางใต้ได้แล้วก็ทำไม่ได้ อันนั้นก็คือความภูมิใจของทหารของเขา และเขาก็มองคนกลุ่มน้อยเนี่ยคนละก๊กดังนั้นไอ้ที่คนไทยเราสัมผัสเนี่ยพวกแรงงานที่เข้ามาก็จะเป็นชนกลุ่มน้อยซะเยอะนะครับ เป็นพวกไทยใหญ่เป็นพวกกะเหรี่ยงเป็นพวกพม่าแท้ๆเนี่ยเขาก็เข้ามาเหมือนกันแต่ว่าไม่มากหรอกครับแล้วพื้นที่ชายแดนไทยกับพม่าเนี่ยเป็นพื้นที่ชนกลุ่มน้อย
ค่ะ
รัฐบาลเขาไม่คิดจะพัฒนา ถ้าพัฒนาเท่าไหร่ก็คือชนกลุ่มน้อยก็จะเติบโตแข็งกล้าขึ้นมาแล้วก็ต่อกรเขามากขึ้นเท่านั้นเอง
อืม
สภาพแบบนี้เป็นความจริงที่บางทีคนไทยเรามองไม่ออกเพราะว่าเราไปมองโดยเอาประเทศของเราไปเทียบกับของเขาส่วนทหารพม่าเนี่ยผมว่าถึงแม้จะเขาจะห่างการรบใหญ่ๆมาเยอะแล้วนะครับเพราะว่า มีภาวะที่เป็นประชาธิปไตยอยู่หลายปีเหมือนกันแต่การปราบชนกลุ่มน้อยเขาทำอย่างต่อเนื่องไอ้เรื่องความโหดของทหารพม่าไม่ต้องพูดถึงนะ <laughs> เอาแบบทหารไทยไปเทียบไม่ได้นะครับทหารไทยใจดีนะ <laughs> พม่าเนี่ยมันรอดจริงๆแล้วก็แค่ชั้นยศแค่พันตรีพันโทเนี่ยเขาใหญ่มาละหึ่มเลยนะเพราะเขา
ค่ะ
ส่วนมากก็จะอยู่เป็นหน่วยอิสระเขาก็มีอำนาจเต็มที่ เหมือนกับเจ้าเมืองเมืองดูด้วยซ้ำไปแค่พันตรีพันโทเท่านั้นแหละครับ
เสกองทัพแค่หลักในพันทั้งนั้นเลยค่ะเสกองทัพเลยนะคะ
อันนั้น ใช่ครับเขา ครับ
เก่งจริงด้วยค่ะเท่าที่ได้ทำงานด้วยเรียกเก่งจริง
เขาผ่านการรบมาเยอะแล้วรบจริงของเราเนี่ยมันห่างไปนานแล้วครับไปเรียน MBA กันบ้างนะจบตรงนี้ร้อยไปเรียน MBA เรื่องเรียนรปสบ้างเนี่ยมันก็ห่างเหินเนี่ยจิตใจการสู้รบมันไม่มีแต่พม่าครับกระทำการตลอดเลยผมเชื่อว่าถึงแม้ทหารรุ่นใหม่เนี่ยจะเบาลงบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกครับยังไงเขาก็ต้องเห็นว่าถ้าหากปล่อยอย่างนี้ไปเนี่ย
ค่ะ อืม
บ้านเมืองเขาจะแตกเป็นเสี่ยงๆเขาคงไม่ยอมก็เหมือนจีนอ่ะถ้าจีนเอาประชาธิปไตยเข้าไปเนี่ย อาจารย์คิดดูจะแตกไปกี่ชิ้นล่ะ ทินเกียงก็ต้องหลุดที่นั่นที่นี่ที่บุที่เบกก็ต้องหลุด
จีนก็ชนเผ่าเยอะอยู่กัน
ถ้าเขา
ค่ะ
ต้องเยอะแยะแค่ยูนานก็52เผ่าเข้าไปละ แล้วเขาก็เป็นเขตปกครองพิเศษก็หมายถึงว่าไอ้นี่ไม่ใช่คนจีนนะฉันต้องดูแลแกว่างั้นเถอะแต่ว่าตั้งชื่อให้มันดูสวยๆหน่อยเท่านั้นเองหรือทิเบตก็เป็นเขตปกครองตนเองทิเบตใช่ไหมแต่รัฐบาลก็ต้องคุมอยู่เพราะว่าเขามีรัฐบาลพลัดถิ่นอยู่ในอินเดียดาลายลามะก็อยู่ข้างนอกเขาก็ปล่อยไม่ได้
ใช่
ก็เทียบเคียงลักษณะก็คล้ายๆกับพม่าเหมือนกันครับ ถ้าปล่อยให้เป็นประชาธิปไตยปล่อยให้แตกออกไปเนี่ยไม่มีทางรวมกันได้ติดหรอกครับ
ค่ะอาจารย์คะ ดิฉันได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนที่พม่าเนี่ยนะคะซึ่งเขาก็ถือว่าเป็นคนใหญ่คนหนึ่งของพม่าแล้วก็ถามว่านี่ อนาคตนี่จะเป็นยังไง สถานการณ์ของพม่าเขาก็บอกว่าอาจจะมี civil war ก็คือการแรงต้านจากภาคประชาชนเหมือนสงครามภายในอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่าในมุมของมุมมองจากทหารแบบอาจารย์เนี่ยมองทหารพม่าว่าจะเดินต่ออย่างไรในท่ามกลางที่มีการบอยคอตของต่างชาติหรือประชาชนบางกลุ่มก็ไม่หนุนเนี่ยนะคะก็จะทำให้อยู่ยากและมีกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มชนกลุ่มน้อยกองกำลังต่างๆเนี่ย คำตอบมันจะออกมาเหมือนเป็นรัฐบาลแห่งชาติหรือว่าเป็นการเลือกตั้งที่มีฐานคุมเกมคะอาจารย์
โอ้ไม่มีทางผมเชื่อว่าคล้ายๆปี1988นั่นแหละครับ สมัยนั้นผมก็รับราชการแล้วท่านอาจารย์ก็ไปทำงานแล้วคงจำได้ไอ้พวกนักศึกษาต่างๆนี่หลบเข้ามาใช่ไหมครับทางแม่สอดทางท่าขี้เหล็กอะไรพวกนี้เข้ามา
อ่า ใช่ค่ะ
พอเราจับได้แล้วก็ส่งกลับเป็นไงครับส่งกลับไปมันเขียนเกลี้ยง
อืม
<laughs> ไม่เหลือ ตายกันเป็นเบือสมัยนั้นนะครับ ก็เหมือนกับเทียนอันเหมินในเมืองจีนเนี่ยจีนบอก3-4
อ่า
พันคนเลยจิบจิบ เทียนอันเหมินเล็กนิดเดียวครึ่งหนึ่งของสนามหลวงเราก็ได้ เขาปิดประตูตีแมว
อืม
แล้วก็ทั้งฆ่าทั้งจับไปเท่าไหร่ทั่วโลกจะด่าว่าอะไรไม่สนแต่ว่าก็จบ เป็นแบบนี้ ส่วนพม่าเนี่ยประการแรกผมเชื่อว่าไม่มีทางที่จัดการเลือกตั้งหรอกครับ ถ้าจัดเมื่อไหร่นะ ทหารก็แพ้ใช่ไหมรัฐบาลก็แพ้อีก NLD ก็อาจจะกลับมาอีก
ค่ะ
เขาก็รู้ดีเขาจะปล่อยทำไม ก็คงไม่ยอมให้จัดการเลือกตั้งอย่างน้อย 5 ปีนี้ แล้วก็ใช้ กำลังป้องกันเอาไว้ ส่วนชนกลุ่มน้อยอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่แล้วก็กดเอาไว้ก่อนไอ้การที่คิดว่าต่างชาติจะเข้าไปแทรกแซงถ้าเราดูกลุ่มประเทศใกล้ๆอย่างอาเซียน อาเซียนก็มี 3 เสาหลัก AEC APSC ASCC ใช่ไหม อาเซียน Political and Security Community เนี่ยก็เป็นเสาหนึ่งในอาเซียน
ค่ะ
Community เนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันเลย แต่นโยบายอาเซียนก็บอกแล้วว่าไม่เข้าไปแทรกแซงแน่นอนกิจการภายในของประเทศสมาชิก พร้อมกันนั้นก็มีอาเซียนบวก10อาเซียน กลุ่มแรกก่อตั้งแล้วก็อีกบวก10เนี่ยก็คงจะไม่เข้าไปวุ่นวายมากนักส่วนยุโรปอเมริกาผมก็เชื่อว่าไม่เข้าเรื่อง
ค่ะ
UN ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะ UN เนี่ยไม่มีสิทธิ์จะเข้าไปเลย
อืม
เพราะว่าหนึ่งก็คือเขามีหลักกฎบัตรข้อที่6และ7เรื่อง consent เรื่องการยินยอมของประเทศเจ้าบ้าน แล้วถ้าหาก
อืม
UN ถึงแม้เอาเลขาธิการอยากจะดันเอากำลังเข้าไปจะถามว่าเอากองทัพที่ไหน UN มีทหารที่ไหนล่ะครับมันก็ต้องหา
อืม
ทหารจากประเทศสมาชิก แล้วใครจะเอาเข้าไปอเมริกาจะเอาไหมล่ะ เองเข้ามาเองก็เจอจีนแน่นอนในงานนี้จีนไม่ปล่อยนะนั่นมันเส้นเลือดเขาท่อน้ำมันเขาเส้นทางสายไหมทางทะเลของเขาเขตที่เขาจะลงประตูหลังจีนไม่ปล่อยหรอกอเมริกาก็รู้คงไม่กล้าชน ดังนั้นผมว่าเขาก็เจอกับการอย่างมากก็ sanction boycott เต็มที่เลยจริงๆอาจจะปิดอ่าวแต่ว่าอันนั้นผมว่าระยะสองแล้วล่ะครับไม่ใช่ช่วงนี้แล้วครับเขาคงต้องเขาคงคิดว่าเขารับมือได้เพราะเขาเจอการ sanction มานานแล้ว ก็อย่างที่เรียนแล้วอ่ะเขา
อืม
sanction จริงเขาไม่ได้ปิดแบบไม่มีรูเมื่อไหร่อ่ะเขาก็ค้าขายกับอินเดียได้กับเนปาลได้กับจีนได้กับเกาหลีเหนือได้พวกนี้เขาไม่สนอ่ะ <laughs> จีนก็ต้องการเส้นทางส่ง พลังงานจากพม่านี่แน่นอนดังนั้นเขามีทางออกแค่เขาค้าขายกับจีนเนี่ย เขาก็อยู่ได้แล้วและจีนก็ชอบใจใหญ่เพราะจีนจะได้มีอิทธิพลมากขึ้นในพื้นที่นี้ จีนลงเมดิเตอร์เรเนียนได้แล้วโดยผ่านทางซีเรียถึงแม้จะยังไม่ใหญ่โตนักแต่ก็เริ่มมีประตูแล้วเมื่อก่อนไม่มีเลยใช่ไหมไอ้เบงกอลก็ลงได้แล้วทางพม่าแล้วก็เขามีเมืองท่าจิตตะกองในบังกลาเทศมาสอดประสานกันด้วยอันนั้นเขายึดหัวหาดได้ต้องหลายที่ในทะเลอันดามันจีนชอบใจใหญ่ยิ่งผลักพม่าให้
อืม
isolate เมื่อเท่าใดเนี่ย ก็จะต้องเข้าไปซบจีนซบเกาหลีเหนือแล้วก็รัสเซียนี่มากขึ้นดังนั้นพม่าก็ไม่อดตายอยู่ดีก็ไปค้าขายพวกนั้นได้ แล้วอิทธิพลของอเมริกาก็จะลดน้อยลงไปอีกที่จริงเดิมเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีแล้วใช่ไหมครับสมัยสุขยีแค่มีอำนาจเนี่ย คุณฮิลตันเนี่ย ไอ้คลินตันเห็นไหมฮิลลารีก็ส่งเคยเข้าไปด้วยซ้ำไปก็กล่าวว่าเดี๋ยวจะไปเปิดความสัมพันธ์มากขึ้นกับพม่า
ค่ะ
ก็มาเดี้ยงสมัยอิตาธรรม <laughs> แล้วก็มาเรื่องไบเดนเนี่ยตอนนี้มากาก็คงต้องนะปิดประตูอีกยาวแล้วครับ แล้วตัวเองก็จะเสียประโยชน์ในพื้นที่นี้เองครับ
นะคะอาจารย์ก็มองว่าปิดบ้านนะคะค่ะอาจารย์คะครั้งต่อไปต้องเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านพลตรีดร.อนุชาติบุนนาคมากเลยนะคะที่มาร่วมรายการเราขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะก็เป็น